สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ เสร็จจากศาลแขวงพระนครเหนือนะครับ ก็ แวะเติมแก๊ส ที่ ตรงข้ามศูนย์ราชการนะครับ แล้วก็ กำลังจะ กลับที่พักนะครับ ให้ดู บริษัท โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ หรือ เดิมทีเขาเรียกว่า ที ที โอ ที ใช่ไหมครับ ตรงนี้แก้ววัฒนะครับ ก็สะพานลอย สายสี ตัวนี้เนี่ยเป็นสายสีชมพูนะ เอฟ ซี วิ่งไปยังนนทบุรีนะครับ ศูนย์ราชการ รถ ติดยาวเลยนะครับ เนี่ยรถเห็นไหมครับ รถ พ่วงรถบรรทุกสินค้านะครับ วิ่งเส้นนี้เยอะ แดดก็เปรี้ยงๆนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะ ออกจากตรงนี้ก็ตรงไปข้ามสะพานนะครับ ลงไปก็จะเป็น เอ่อรามอินทรานะครับ โอ้ถึงว่ารถมันมากระจุกตรงนี้ เนื่องจากว่าช่องอีกเลนหนึ่งเขา เขา มันไม่ให้ไปนะ เอฟ ซี เมื่อสักครู่ ไอ้คันกระบะทึบ ใจร้าย กระบะทึบใจร้ายมาก มันไม่ให้ไป รถติดนะครับ เอฟ ซี ก่อนที่จะขึ้น ขึ้นสะพานนะครับ ข้ามไปยัง วิภาวดี ติดมาก ข้างหน้าเป็นสถานีโทรคมแห่งชาติ นะครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ National Telecom นะครับ เห็นไหมครับ สถานีตรงนี้ลงมาก็เข้าที่ทำงานได้นะครับ ตรงนี้ ป้าย ชัดเจนนะครับ ยาวเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับ ช่วง เอ่อ ใกล้จะ สี่โมงครึ่งนะครับ เอฟ ซี วันนี้แอดเสร็จไวเนื่องจากว่า คู่ความไม่มาศาลนะครับ ทาง จำเลย ไม่สะดวกที่จะมาก็เลยให้ศาลตัดสินไปฝ่ายเดียวนะครับ ก็จบ ท่านก็พิพากษาฝ่ายเดียวไปนะวันนี้ บริษัทเห็นไหมครับโทรคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เอฟ ซี เห็นไหมครับข้างหน้า ป้าย จราจรก็ บอกไว้ว่าดอนเมืองดินแดงนะครับถ้าไปช่องซ้ายนะครับ รามอินทราต้องมาช่องสองช่องขวานะครับ รถไฟฟ้าไปแล้ว เอฟ ซี สายสีชมพูเห็นไหมครับ กำลังเลื้อยไปไต่ไต่ไต่รางไปเห็นไหมครับ จะไปยังสถานี ราชภัฏ มหาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ก็กำลังไต่ไต่รางไต่รางไปนะครับ สายสีแดงก็มีวิ่งข้างหน้าเห็น ซ้ายมือก็จะเป็น ไอ ที Square นะครับสีที่เห็นตึก ไอ ที Square ข้างหน้าจะเป็นรางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ กี้เติมแก๊สไปหกสิบเก้าบาทนะครับเพราะว่าเรายังมีเต็มถังอยู่นะครับเติมนิดนึง เพื่อให้มันเต็มถังนะครับ เพราะพรุ่งนี้ก็จะมีศาลแขวงดอนเมืองอีกคดีนะครับ จากศาลแขวงดอนเมืองก็เดี๋ยวจะจะไปคัดเอกสารที่ที่ดิน ลาดกระบังนะครับ เกี่ยวกับยื่นตั้งเรื่องบังคับคดีนะครับก็ต้องไปนะครับ แอดอาจจะเลยไปวันนี้ก็ได้นะครับไป ต้องไปคัดเอกสารต่อนะครับ เตรียมยื่นฟ้องนะครับ เอฟ ซี ยื่นฟ้องประมาณ ต้นเดือนพฤษภาน่าจะ ยี่สิบกว่าคดีนะครับ ลงจาก สะพานข้ามวิภาวดี ก็ จะ ผ่านหน้ามหาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ตรงนี้สถานีมหาลัยราชภัฏพระนคร ยี่สิบสี่สายสีเหลืองเอ้ยสายสีชมพูนะครับ ก็ข้ามไปยังสถานีถัดไปก็จะเป็นรามอินทราซอยสาม ตรงเซ็นทรัลรามอินทรานะครับ แนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ เอฟ ซี จากแจ้งวัฒนะก็มารามอินทรานะครับ วิ่งไปทอดยาวไปเรื่อยจนถึงนู่นเลยมีนบุรีนะครับ ตลาดมีนบุรี ใครที่ นั่งรถไฟฟ้าก็ไม่เหนื่อยนะครับ มาจากมีนบุรีก็นั่งรถไฟฟ้าสบายๆนะครับ ไม่ต้องขับรถมาให้มันเมื่อยนะครับ ถึงราชภัฏพระนครแล้วนะครับ ข้างหน้าเห็นไหมครับ เอฟ ซี สถานีใหญ่ ก็ตรงนี้ก็นักศึกษามาเรียน นะครับ มาเรียนที่มหาลัยราชภัฏพระนครก็ลงตรงนี้นะครับ เดินเข้ามหาลัยได้ สมัยก่อนต้องนั่งรถเมล์อย่างเดียว หรือไม่ก็รถส่วนตัว เอฟ ซี มันก็สะดวกสบายอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนวิถีคนเมืองเนาะ จากที่ นั่งรถเมล์ก็ไม่ต้องนั่งแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งรถไฟฟ้าแทน ฝั่งนู้นเห็นไหมครับ ราชภัฏพระนคร ที่เห็นเห็นไหมครับ ราชภัฏพระนครยาวเลยประตูสีเขียวๆเนี่ยนะครับ รั้วสีเขียวๆมหาลัยราชภัฏพระนคร โอเคเราจะข้ามสะพาน พหลโยธินนะครับ ตรงนี้เรียกว่าสะพานข้ามถนนพหลโยธิน ตรงวัดพระศรีตรง อนุสาวรีย์ ซ้ายขวาก็จะมีคอนโดนะ เอฟ ซี เมื่อเช้ามาศาลก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับ ผิดพรบเช็คกู้ยืม คดียักยอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาทำ เอ่อเรียกว่าผ่อนชำระนัดฟังผลการชำระหนี้นะครับ ศาลก็ให้โอกาสจำเลยชำระหนี้นะครับ กำชับว่าให้ชำระเสร็จ ภายในนัดนั้นนัดนี้ ก็ส่วนใหญ่นะครับสี่ คดีประเภทนี้จะเยอะนะครับ ยักยอกพรบเช็คฉ้อโกง อะไรต่างๆพวกนี้นะครับผิดสัญญา อาจจะวิ่งเข้าเส้นลาดปลาเค้านะครับ ออกลาดปลาเค้าแล้วก็ตัดเข้านวมินทร์ โอเคนะครับเราลงสะพานก็จะเจอเซ็นทรัล รามอินทรานะครับ ก็ไว้เจอคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ ช่วงลงจากสะพานก็มาเซ็นทรัลรามอินทราซ้ายมือนะครับสี่ สถานีตรงนี้สถานี รามอินทราซอยสามนะครับถ้าใครจะมาห้างนี้นะครับ เซ็นทรัลรามอินทรานะครับ นะครับซ้ายมือนะครับติดกับคอนโดลุมพินี โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ